มาจ้า สิพาเฮ็ดยำโบราณเนาะค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูสับ หมูสับลงไปเนาะค่ะ หนูลวกแล้วเนาะ นี่ค่ะ พริก เติมพริกอีกเนาะค่ะ ย้านบ่เผ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะค่ะ อื้อ วุ้นเส้นแบบหลายเลยเนาะค่ะ กินให้จุกไปเลยนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไป ก็ใส่ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยำ น้ำยำปรุงมาแล้วเนาะค่ะ น้ำยำเนาะค่ะ ปรุงมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เบิดเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใส่ไปแล้วก็คนคนเนาะค่ะ คนให้เข้าเครื่องก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักค่ะพี่น้อง นี่ ผักหลายแฮงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผัก ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ ตามมัก ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ บ่เป็นหยังดอก หนูล้างแล้วเนาะค่ะ ต้นหอมหั่น นี่ค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ อันนี้แครอทนะคะ เพิ่มสีสัน แล้วก็ผักชี นี่ค่ะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โอ้ หลายแฮงจ้ะ กะละมัง พี่น้องเบิ่ง หมูหายไปเลยเนาะค่ะ หมูอยู่ไสน้อบัดนี้ นี่จ้ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ เสร็จแล้ว นี่จ้ะ มีอีกหนึ่งอย่าง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย บ้านพี่น้องเอิ้นหยังจ้ะ บ้านหนูเอิ้นดอกไม้ คนเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ อืม นี่จ้า ที่ขาดไม่ได้ ถั่วเนาะค่ะ ถั่วคั่วใส่ไปเลยจ้า น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนี่จ้า นี่จ้า น่ากินไหมคะ นี่จ้า